อันนี้นะครับเป็นเวลาหกโมงครึ่งนะครับ เริ่มก่อเตาแล้วนะครับ อันนี้วันนี้ให้ยายก็ทำคนเดียวหมดเลยนะครับผมมาถ่ายไม่ทันนะครับ อตอนเตรียมไม้ดับถังนะครับ ยายอาอายุประมาณหกสิบปีนะครับ ทำคนเดียวเผาคนเดียวนะครับ ดูนะครับ ก่อเตาแล้วนะครับตอนนี้เริ่มก่อเตาแล้วนะครับ อากาศก็จะฟ้าท้องฟ้าก็จะประมาณนี้นะครับเวลาหกโมงครึ่งนะครับ เริ่มก่อเตาเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่า จะได้ประมาณไหนนะครับ ยาย แกเผาคนเดียวนะครับตอนนี้ปล่อยมือให้แกเผาคนเดียวแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผ่านไปแล้วสี่สิบนาทีนะครับ จะเริ่มได้ยินเสียงแก๊สออกนะครับ จะเริ่มแก๊สกำลังจะออกแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มเริ่มได้ยินเสียงแล้วนะครับ ดูนะครับ ไฟแรงนะครับ รอบนี้เป็น ไม้ผสมนะครับ ไม้จะใหญ่กว่ารอบก่อนนิดนึงนะครับ ดูนะครับลักษณะของแก๊สนะครับ เป็นสีแดงนะครับ โปร่งแสงนะครับ นี่คือแก๊สที่ออกจากด้านบนลงด้านล่างนะครับแล้วติดเป็นไฟนะครับ อยู่ในเตานะครับ สีจะสวยนะครับ แต่จะมีลักษณะใสนะครับดูเห็นถ่านนะครับ อันนี้คือแก๊สที่ออกมาจากถังนะครับ อันนี้คือลักษณะของแก๊สนะครับที่ออกนะครับของวันนี้นะครับ ดูนะครับ แก๊สแรงมากนะครับ ตอนนี้แก๊สออกเต็มที่แล้วนะครับ เราปิดหน้าเตาเอาไว้นะครับ ปิดไว้บางส่วนนะครับแล้วเปิดไว้ช่องเดียวนะครับ ตอนนี้แก๊สออกเต็มที่นะครับดูความแรงนะครับ ดูนะครับลักษณะการติดของแก๊สนะครับ แก๊สจะพุ่งจากด้านบนลงด้านล่างนะครับแล้วติดเป็นเปลวไฟนะครับ ตอนนี้แก๊สกำลังออกเต็มที่นะครับ ดูด้านในนะครับ ตอนนี้นะครับ แก๊สออกเต็มที่แล้วนะครับ อ่าแก๊สออกมามาแก๊สออกมาประมาณสองชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่เกินชั่วโมงนะครับแก๊สน่าจะหมด ดูความแรงนะครับดูความใสของแก๊สนะครับที่ออกมานะครับ เราจะเห็นถ่านด้านในหมดเลยนะครับ ดูนะครับ อันนี้คือแก๊สที่ออกมาแล้วกระทบกับไม้นะครับ เราจะมองเห็นเป็นความใสนะครับของแก๊สและก็ถ่านด้านในนะครับ นี่นะครับถ่านที่ถ่ายเมื่อคืนนะครับถ่านที่เผาเมื่อคืนนะครับ สวยนะครับ อันนี้ผมติดธุระนะครับ กลับมาก็ยายเขา เปิดถังเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาถ่านใส่กระสอบแล้วนะครับ ช่วงนี้อ่ายายเขาจะจัดการเผาเองนะครับจัดการเองหมดนะครับ ผมมาทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับถ่ายคลิปบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างนะครับ ก็ต้องขอโทษพี่ๆน้องๆนะครับทุกๆคนนะครับที่ติดตามในช่องอ่า ยิงปลานะครับแล้วก็เผาถ่านไร้ควันนะครับ อันนี้นะครับคือตัวถ่านนะครับที่เผาได้นะครับ สวยนะครับ ดูนะครับด้านล่างนี้จะใหญ่กว่าอีกนะครับดูนะครับ ลักษณะของถ่านนะครับ นี้นะครับ ด้านล่างนี้ผมไม่กล้ารื้อนะครับ ด้านล่างนี้จะสวยนะครับดับไปสวยหมดแล้วนะครับด้านใน ดูนะครับ นี่กระสอบที่สองนะครับ ดูถ่านนะครับกระสอบที่สอง นี่ถ่านกระสอบที่สองนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็น ถ่านเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวโน้นเป็นกระสอบที่สามนะครับ กระสอบที่สามนี่จะเป็นกะลามะพร้าวนะครับ ก็คือจะเป็นกะลาไปเลยนะครับ สวยนะครับ อ่าโอเคนะครับผมขอบคุณมากครับ